สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดีวันตรุษจีน
สวัสดีจ้า
ตรุษจีน วันนี้วันดีอีกแล้วพี่น้อง ติ๊กระวัง นี่ก็ เก็บหอยกระพงพี่น้อง แล้วก็เอามาร่อน ใส่ถังแบบนี้
จากจิปนอันนี้แน่ค่อยมาล้างเอาเนาะ
บนเปลือกหอย
ระหว่างรอมันแจ้งจ้ะเก็บหอยกระพงโลแจ้งเขาจะได้มีเวลาไป หาหอยคาง
บรรยากาศยามเช้า จีนวันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวทะเลแต่เช้าเลย วันนี้สติ๊กก็พาเดินหาหอยคางพี่น้อง หายามเช้าเลย นี่บ่าวเคนเจอตัวนึงแล้วครับ นี่ กำลัง นอนอ้าปากอยู่เลยตัวปักไง
โอเคเจอแล้วบอก
เจอแล้วตัวเบลอเลย เนาะ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องนี่ เอากำปั้นเลย มันจะมีสองชนิดเด้อครับ อันนี้เป็น หอยคาง เป็นหอยแครงขนเนาะนี่ ในอย่างหนึ่งที่ว่า ตัวน้อยๆที่พี่น้องว่าตัวมันน้อยเนี่ยมันเป็นอีกชนิดหนึ่งมันเป็นหอยติดหินพี่น้องนี่ดิ ตัวเพิ่นสิอยู่ประมาณนี้แหละครับใหญ่สุดแล้ว มันจะติดอยู่ก้อนหินแบบนี้ โอ้ตัวนี้แกะออก เนี่ย นี่ดิ มันจะอยู่ประมาณนี้มันคนละชนิดกันพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่หอยคางตัวใหญ่ อ้าปากอยู่เลยพี่น้องยามเช้า แลบลิ้นอยู่ นี่ได้สองตัวแล้วไปหากันต่อครับ ติ๊กได้เยอะยังบุแต่บอกเคเจอเรื่อยๆเลยพี่น้อง นี่ อีกหนึ่งตัวยังไม่ได้ไปให้สาวติ๊กเลย เดินไปเรื่อยก็เจอไปเรื่อยๆพี่น้อง ต้องสังเกตดีๆ สังเกตไปแบบนี้ครับ เพิ่นสินอนอยู่บางตัวก็อ้าปากอยู่แบบนี้ สติ๊กเจอหลายแน่นี่นี่นี่พี่น้อง
เจอแต่หอยแครงอันนี้
นี่ดิ โอ้ยบ่เคเจอหลายหลายนี่เด้
หอยแครงหิน
โอ้ยบ่เคเจอแต่หอยคางพี่น้องพี่น้อง 3 4 5 ตัวสติ๊ก
ปาด
นี่เด้
หลายมากเลยบอก
หลายนี่ดิ
เก็บเลยเก็บเลย แยกย้ายกันเก็บเลย
นี่ดิ โอ้เป็นกำเลย
มีแต่หอยแครงมีแต่หอยคางเลยบอก
หอยคางเลยจ้ะ
โอ้
เปลือกเพิ่น อ๋อตัว ติดก้อนหิน
เอามือบอก
ล้นมือแล้ว ล้นมือแล้ว นี่นี่นี่เจออีกแล้ว อุ้ยอยู่เป็นหมู่เลยสติ๊กมาเอาแน่มาเอาแน่ นี่นี่นี่ นี่ไง
ไหน
ดูดิ ขีดกอไปให้
ป้า ด
โคมสติ๊ก
ป้าหลายปะนี่เลยติบอก
ไม่เห็นเดินมายังไม่ได้ไปใส่อยู่
โอ้ย
อยู่จุ่มเดียวเลยผู้น้อง
สติ๊กเราหาได้เก็บหอยแครง หอยแครงหินนี่ดิ
เพิ่นอ้าปากใส่แล้วเด้ เป็นช้าๆแบบนี้
เอาอย่างก็เอาเจอเลย เดี๋ยวน้ำสิขึ้นก่อนเนาะ
เดี๋ยวน้ำจะขึ้นก่อน มาสอดส่องสายตา หาตัวใหญ่ๆหาตัวใหญ่ๆพี่น้อง
หาเลยหาเลย ตาน้อยๆยันหาเจอหาเลย
เลาะต่อเลาะต่อครับ โอเคเจออีกหนึ่งตัวพี่น้อง ชุบหอยเม่นก็หลายหลาย
ยังหอยเม่น
หอยเม่น
โอ้ยเดี๋ยวว่าหอยเม่นค่ะ เป็นวะ
หอยเม่นหลายอีหลีพี่น้อง
กินบ่เป็น ตัวมันน้อย
<laughs> นี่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  นี่นี่เพิ่นอยู่แบบนี้ นะ โอ้นี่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  พี่น้อง ตัวอ้วน สอดส่องสายตาต่อครับ หอยหยังหอยตะลับตายแล้วบัดนี้ อุ้ยยังพี่น้องนี่ดิ มีเนื้ออยู่เลย สดอยู่เลย หอยตะลับก็ได้สติ๊ก โอเคล้างน้ำก่อน น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วพี่น้องดิ เริ่มขึ้นแล้ว นี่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 อยู่แบบนี้ ค่อยๆย่อง ค่อยๆหาย่านพี่น้องลายตานำ นี่ก็แม่นเด้อครับนี่ โอ้หน่วยนี้แห่งใหญ่ พี่น้อง เต็มมืออีกแล้ว โอ้หน่วยนี้ก็ใหญ่ กองไว้ก่อน
นี่สติ๊กเจอตัวแรกแล้ว
<laughs> โอเคเจอเป็นกำอีกแล้ว
สอง
เคเจอเป็นกำอีกแล้วตายแล้ว นี่แต่เปลือก ไปหาทางสาวติ๊กกันครับ โอ้โหบัดไปนี่เนี่ยมันอ้าปากรออยู่นี่
เก็บของไว้เลยเดี๋ยวสติ๊กไปเอา
คือไปหาสาวติ๊ก
เก็บของไว้เลยจ้า
จ้าสำคัญขนาดน้ำขึ้นอีกแล้ว น้ำมาอีกแล้วน้ำมาอีกแล้วฟ้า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 สติ๊ก
ว้าวเลยนี่
บรรยากาศสวยขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ สว่างแล้วทะเลก็สวยขนาด
นี่น้ำขึ้นแล้วนี่
หาตัวหาตัวพี่น้อง นี่นี่นี่ หนึ่งตัว โมเมนต์ หาไล่ไปนำโขดหินนำ น้ำมาถึงนี่แล้วเด้อสติ๊กจ้า
ไวขนาด
ไวขนาดน้ำถ้าเพิ่นได้ขึ้นแล้ว ทางสติ๊กหลายแน่
มอสติ๊กเนี่ยเฝ้าหาทางน้ำจะขึ้นก่อน ค่อยไล่ขึ้นตามน้ำเลย
ไล่ขึ้นตามน้ำเลยพี่น้อง โอ้โหตัวนี้ ใหญ่ครับพี่น้อง นี่เด้ อ้าปากเยอะ นี่เด้ สดอีหลีเด้อนี่ นะ สดๆจากท้องทะเล ตัวใหญ่ๆสติ๊กมือนี่ เสียงสติ๊กทิ่มลงถังปุ๊กปุ๊กอยู่พี่น้อง
หอยแครงอันนี้แหละหอยแครงติดหิน แครงหิน
ทางนี้ดีมีเนี่ยสติ๊ก
ดีนะที่เราเอาหอยกระพงไว้เลยเนาะ
จ้าทางนี้ดีมีเนี่ย หาแล้วบ่
ฮะ
หาแล้วบ่แต่ทางนี้
ยัง
ยังบะ มาสำรวจช่วยกันพี่น้อง
ยังแต่ก็มา
เราเขียนเจออีกแล้วพี่น้องนี่ดิ อยู่แบบนี้ สองโตนะ สองโตเมื่อกี้นี่ นี่นี่นี่ตัวนึง สังเกตปากเพิ่นนำ เวลาเพิ่นอ้า ไล่ขึ้นไปหาสาวติ๊กครับ โอ้ สาวติ๊กไปพุ้นละ แป๊บเดียวน้ำอ้อมสาวติ๊กไปหมดแล้ว แต่ก็ยังพอหาได้อยู่ครับ นี่พี่น้อง ขณะที่เพิ่นอยู่ แล้วก็ ดิ ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เลย สาวติ๊กเอาใส่ถังนี่ เห็นในตัวใหญ่มาอีกแล้ว
ดึงมาลงแต่หอยแครง
ช่วยกันหา ช่วยกันหา หาพี่น้อง
ทางหอยกะพงเนี่ยบ่เคนไปเบิ่งแล้วบ่มี
ยังเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปไล่เบิ่งทางพุ้นเนาะ
ทางหอยกะพงแต่เก่าเพิ่นสิเกาะ
บางตัวเพิ่นก็สิแอบอยู่ในหินแบบนี้พี่น้อง ระหว่างหิน มีปูน้อยด้วย เฮ้ย นี่ดิ อ๋อ อ๋อ หนูปักใหญ่ หาได้เรื่อยๆ พี่น้อง สังเกตดีๆ นี่ นี่ดิ นี่เกือบเลยแล้วพี่น้อง นี่ดิ เพิ่นสิอยู่แบบนี้เลยครับ สังเกตดีๆ ดี อ๋อ เกือบเลยเลย
ดิ
เกือบเลยแล้วเมื่อกี้นี่สาวติ๊ก มันโผล่มานิดเดียวนึง
ต้องเบิ่งดีๆ
ต้องเบิ่งดีๆ ค่อยๆ หาไปเรื่อยๆ อ่ะ ใส่ถังมาอีกก่อน น่า ได้หลายแล้ว แป๊บเดียว หาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้
หอยกะพงก็เป็นพลานคือเก่า
เต็มเลยพี่น้อง
เป็นหน่วยใหญ่ๆ เป็นริมๆ เป็นบ่เพี้ยน
มันเป็นหอยกะพงเด้อนี่พี่น้อง เด้
เป็นริม
ๆ หลายคักพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา ยาวไปพู้นเลย หน่วยใหญ่นำ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง
แม่น ใหญ่เพิ่น ใหญ่เต็มที่เพิ่นก็ตายแบบนี้ เพิ่นก็เปลี่ยนชุดใหม่ขึ้นมา
คนมากินเพิ่นก็ตายเอง
แม่น ถึงฤดูเพิ่นก็ตายเอง ไป หาไล่ไปเรื่อยๆ ทางนี้ครับ โอ้ นี่ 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 นี่พี่น้อง ชึบ โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ติ๊กมาหาทางพี่เด้อ สติ๊กเจอแน่ เหรอ นี่ นี่ แถวนี้ สติ๊กเต็มเลยนี่เด้ ในหอยกระพงนี่ก็มีเด้อนี่สังเกตดีๆนี่นี่นี่ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องในหอยกระพงนี่
แม่นแล้วหอยกระพงต้อง สังเกตดีๆ
นี่ดิ ติ๊กนี่ดิกินได้เต็มเลย
เห็นที่บ่เคนตาน้อยๆ
โย มักขนาดเลยกับหอยนี่
เพราะว่าหอยนี่บ่รอดสายตาเลยเนาะ
บ่รอดสายตาดอก สายตาน้อยๆนี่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 หอยกระพงนี่พี่น้อง
สายตาน้อยๆนี่มักยากครับ เห็นหอยนี่เนาะ
นี่ <laughs> โอ้ตัวบักใหญ่เลย พี่น้องนี่ดิ สองตัวคู่กันเลย นี่ อยู่ในหอยกระพงนี่สติ๊กตัวใหญ่ดี
จ้าเคนเก็บเลยสติ๊กเก็บ
เจ้าพี่น้อง
หอยนี่อยู่ใกล้ๆนี่
หาดีๆมีให้เก็บเรื่อยๆ แม่นบ่นี่ โอ้แม่นหอยกระพงอันนี้ หอยกระพงเราเก็บไปแล้วพี่น้อง เราจะหาแต่หอยคาง หรือหอยแครงขนนี่ตัวนี้ สะใจ ฮาน เด็ นิ้ว นี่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  รัดหน้ารัดตาเลยนี่สติ๊กเห็นไหมนี่
นี่สติ๊กเสร็จแล้ว
โอ้ยบอกเห็นตัวเบลอเลยดิ เนาะ
มึงน้ำนี่กะ
น้ำก็มาเรื่อยๆพอดีได้ล้าง ล้างไปนำเรื่อยๆเลยพี่น้องนี่ดิ
นี่นี่นี่หอยสติ๊กนี่
ที่ใด
หอยสติ๊กนี่ตัวบักใหญ่นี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 ่
ดิบ่กินได้นะ
เจอคือกันเด้อนี่ดิโอ้ยบ่สุบนี่
นี่ ได้มาเรื่อยๆพี่น้อง ตามน้ำเพิ่นก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ
น้ำกันไล่ แล้วบอก ถึงโอเคแล้วน้ำนี่
ไวขนาดเลยนี่ดิ นี่ไหลจูดๆมาแล้วพี่น้องนี่ ดิ
เวลามันขึ้นนี่คือจังน้ำป่าไหลหลาก ไปคืออย่าง
ไวคัก
ขึ้นปุ๊บปะปุ๊บปะแป๊บเดียว
หาน้ำก็บ่ทันแล้วหอยนี่นะ เพิ่นขึ้นแล้วฮะ แต่ทีนี้อันคือเก่า
ฮะ
นี่เด้ หนึ่ง สอง
หาคือบ่เคียนมันก็น่า
สองโต
อยู่ไสอยู่ในรั้วอยู่ในหอย กระพงหอยคางนี่
โอ้ยเปลือกเพิ่นเต็มเลย นี่น้อง
แฝงอยู่นี่เดี๋ยวบักเคียนเหยียบนี่ดิ
หน้า สองตัว อะทุ ถังเลย ถังเลยสติ๊กใส่ถังเลย ที่ใดอีก คือบ่เห็นแล้ว บ่เห็น โอ้ อ๋อ เสียงแกทอดแห ไป หาไล่ขึ้นมาทางนี้ครับ บรรยากาศสวยขนาดเลย โอ้ นี่พี่น้อง ไม่รอดสายตาบ่าวเคนดอก โอ้ ตัวเดียว น้ำมาแล้วจ้า บ่เป็นหยัง เฮาได้หลายอย่างอยู่พี่น้องมื้อนี้ ได้หลายอย่าง ได้หลายชนิดอยู่ นี่ อันนี้เป็นหอยกะพงทั้งนั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวติ๊กหาไปทางพุ้น ในหลืบหินนี่ก็มีพี่น้อง แต่ต้องสังเกตดีๆ เพิ่นคือกันเลย โอ้โห แม่เอาบ่ได้ ติดนิ้ว นี่ดิ แบบนี้พี่น้อง ในก้อนหินแบบนี้
อุ้ย นี่ดิ
นี่ดิ แบบนี้ ต้องสังเกตดีๆ
ตัวอย่างบิ๊กเลย
หาจนลายตา ตาลาย ไป หาเรื่อยๆ ก่อนครับ คนพื้นที่เพิ่นก็มาหาปลาพี่น้อง ทอดแห หาปลากระบอก ช่วงนี้บ่าวเคนบ่ได้มาทอดแหทะเลเลย พอได้เก็บ เก็บไล่น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ สาวติ๊กเก็บอยู่ฝั่งพุ้น มีแน่สาวติ๊กทางพุ้น <laughs> บ้าบอเลย นั่นบ่เห็นบ่ นี่ เบลอเลย แบบนี้พี่น้อง ดิ สังเกตดีๆ เพิ่นสิอยู่แบบเป็นหลุมๆ อยู่อะพี่น้อง โอ้ย น้ำก็มาไวขนาดเลย แถวนี้มีแน่ ไล่หาไปเรื่อยๆ ครับ พากันหาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง ทางนี้ก็มี นี่ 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 พอได้เก็บครับ นี่ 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 นี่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  โอ้ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่อยู่ นี่ น้ำขึ้นมาแล้ว ใส่ถังสติ๊กไว้ก่อน นี่ หาต่อหาต่อ น้ำขึ้นมาเต็มที่แล้วพี่น้อง ทีมงานของเรา
มีตั้งหลายหอย มีหอยหื่น หอยคางพี่น้อง หลายขนาดเลย แล้วก็หอยตีนหินเนาะ นี่ดิ
คนพื้นที่เป็นหอยชิ่ง
นี่ค่ะบ่
จ้า
อ๋อ หอยชิ่ง
หอยชิ่ง
มา เอาถังมาใส่ หอยกะพงเราก็ได้เต็มถัง ปู คลิปก่อนหน้ากะ โอ้
อืม
จ้ะ หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่พี่น้อง
อุปกรณ์
อุปกรณ์ล้างทำความสะอาด ทีมงานของเรา นี่ก็จะเป็นหอยกะพง หอยกะพง นี่หมานคือเก่า มื้อนี้ ฉลองตรุษจีน พาพี่น้องมาเที่ยวทะเลนำ นี่
จ้า
ตรุษจีนปีนี้บ่าวเคนและครอบครัวก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะครับเนาะ
จ้า
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ ไม่เจ็บไม่จน นี่ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า